สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มากินข้าวแลงนำยายเด้อจ้าเด้อ นี่ยายก็สิมีป่นบักเขือ ซุปบักเขือล่ะ อันนี้เนื้อทอดนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็หน่อไม้ต้ม อันนี้ก็ข้าวเหนียวนะจ๊ะ หุงใหม่ๆ อันนี้ก็ผักติ้ว อันนี้ก็ผักไอ้เกษตรอ่อนนะจ๊ะ กระถินอ่อน กระถินอ่อนนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆนำกันจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดซับสไครบ์นำเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นประเทศไทยยาย หรือต่างประเทศ หรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ มาแซ่บๆนำกัน โอ้ จะข้าวแลง จะข้าวสวยจ้ะ ข้าวเช้า มาจ้ะ แซ่บๆนำยาย เห็นบ่ <laughs> ไฟก็บ่ค่อยฮุ่งปานใด อันแล้วเนาะจ้ะ <laughs> เห็นแล้วมันสิเป็นตาย้าน โอ้ ปวดขา <laughs> โอ้ย เมื่อย งานหนักมื้อนี้ <laughs> เฮ็ดเวียกข้างนอกแล้วก็มาเฮ็ดเวียกข้างใน มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำยายเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ กินนำยายแซ่บๆเด้อจ้ะ มาถึงยายเนาะ มันสิมืด ส่วนยายสิได้กินยังได้ที่มันเนาะ ไฟกระส่องมาทางนี้ ส่องสะท้อนแสง <laughs> ถ้าไปตั้งอันกล่องนี่นะจ๊ะ ไฟรวด ไฟอันบ้านเขาเจ้า เอ้า ยายนั่งบังอยู่ อ่ะ พอได้เนาะจ้ะเนาะ นั่งบัง ไฟบ้านเขาเจ้าส่องมา มาจ้า กินนำกันจ้า แซ่บๆ พี่น้อง ดูสิเห็นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ บ้านยายล่ะ ทุกข์ยากให้ ทางหัวมา แต่ว่าเฮาบ่ทุกข์น้ำใจเนาะจ้ะเนาะ น้ำใจเฮาดี <laughs> มาเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อ มาคุยเอาเด้อ มาคุยเอาซุบบักเขีอนะจ้ะ หน่อไม้ต้ม ผักติ้ว แล้วผักขะแยงไว้แกงใส่หน่อไม้นะจ๊ะ ให้ต้มไว้ ไอ้ต้มไว้ได้ค่ะ ใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้ ลมมันเข้า สองถุง ไปแกงกะสิ คือหน่อไม้สด อยู่ ให้เห็นหุ่ง ยังบ่แลงหรอก แต่เช้ายายเพิ่งได้กินข้าว กินกาแฟแต่เช้าแล้วก็แล้ว แต่ตลาด แต่ตลาดก็แวะโคก เก็บผักหน่อยนึงแล้วก็ไปทำงานต่อ แล้วก็เพิ่งมา เพิ่งมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ก็สิได้กินข้าวเช้าเป็นข้าวแลง มา ไม่ต้ม กินแต่บางอ่อนๆ มัน มันจะแบบ เจ๊ยำบ่ขาด แถวพอดี เอาแห้ง มาเลยจ้า มากินแซ่บๆ มันยาก ไปบ้านยายกับพ่อหิมเฮ เนื้อติดฟัน ปึ๊บ คั่วข้าวคั่ว ใส่งานำ คั่วงา ใส่ปลาทูเข่งหนึ่ง ซุปบักเขือ แซ่บ เข้ากันกับผักติ้ว เอาผักมา ยังมีผักติ้วอีกอยู่ มีผักติ้ว เก็บเอานำป่าน่ะ ผักกระโดนบ่มีอะ มีคนไปตัดต้นมันน่ะ มันขึ้นใหม่ มีคนตัดต้นผักติ้วมันขึ้น เอาไปหาเห็ดเขาเจ้าตัดมันขึ้น ผักกระถินหน่อย เก็บเอาข้างบ้านยายล่ะ เจ้าก็ปลูกกล้วย งานเจ้าของก่อน <laughs> ลมแฮงพัดสังกะสีเจิดเวินๆ <laughs> ย้านอยู่เลย เจ้าดีๆ นะ ห้าเอา ห้าเอา ทำไม ว่าทำไม ไม่ต้ม เอาพ่อได้กินอยู่ พายุเข้า ฝนตกรินๆ อยู่ บรรยากาศแบบนี้มาฮ้อนดี เดี๋ยวเขาเจ้าตากข้าวบ่แห้งนั้น ที่ต้นชาวนาตากข้าวบ่แห้ง ตากถนนเพิ่นก็บ่ให้ตากเนาะ ผิดกฎหมายฮะ ลำบากใจ สองฝ่าย อีตนชาวนากับอีตน จังว่าล่ะ กว่าสิเฮ็ด กว่าสินั่นก็ลำบากพอแฮงแล้วเนาะ ไอ้สิบ่มีเบิ่งตากอีก <laughs> สงสารอยู่ หน่อไม้ คุยเอาซุปบักเขือเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย เขืออ่อน ผู้อยู่ทางอัน ในกรุงเทพฯ พวกในกรุงเทพฯหรือว่าต่างประเทศนะ ที่ไปทำงานนะจ๊ะเนาะ สู้ๆ เด้อจ้ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ ขนเงินขนคำเมือบ้านเฮา มาบ้านเฮาเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่อยู่ทางบ้านก็เป็นห่วงลูกเต้าคือกันล่ะจ้ะ เพิ่นก็รอลูก ปีใหม่สงกรานต์ก็มาเยี่ยมพ่อแม่เด้อจ้ะเด้อ อย่าให้พ่อแม่เฮาชะเง้อเบิ่งแต่ลูกคนอื่นกลับ ลูกเจ้าของบ่กลับ ผู้เฒ่ากันว่าแต่กลับ บ่มีเงินมาก็ดีใจเด้จ้ะ ว่าแต่เห็นลูกมา ไปอยู่ทางไกล ไปอยู่ทางใกล้ ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการก็ให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้าเด้อ เอฟซียายทุกคนค่ะ ให้ประสบความสำเร็จทุกคนเด้อจ้าเด้อ แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งหลายทั้งปวง ให้ได้เงินได้คำกลับมา อยู่บ้านเฮา อยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านหรอกจ้ะ ถ้าอยู่มาเบิดหรอก มันคือ มันแตกต่างกัน หากินก็ยาก ผู้คนก็บ่ฮู้จักกัน ห้องติดกันยังบ่ฮู้จักกัน สู้ๆ เอา ลำบากคือกัน สู้เอา เก็บเงินเก็บคำกลับบ้านเฮา มาใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่บ้านเฮา คือยาย <laughs> เฒ่าแล้วก็มาอยู่บ้าน ที่พอได้อยู่ได้กินไปมื้อๆ ก็พอใจแล้วยาย เอาแต่ต้องอด โอ้ ขอโทษขออภัยเป็นหวัด เอาแต่ก็มาตากฝน น่าลำบาก โอ้ มันเป็นอิ่มเลยแล้วแบบนี้พี่น้อง ยายอิ่มแล้ว คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของยายเด้อจ้ะเด้อ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามนะจ้ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของยาย หรือต่างประเทศ หรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจที่ให้ยายมาเนาะจ้ะเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า